ลูกทำคนอื่นร้องไห้เสียใจเป็นพันครั้งก็บ่เท่ากับพ่อกับแม่เสียใจและร้องไห้เพียงครั้งเดียว การที่ได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกมันบ่มีดอกความบังเอิญ มีแต่ต่างคนต่างเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมกัน บางคนเกิดมาเป็นลูกดีแสนดี บางคนบ่รู้หลุดมาจากหลุมไหน กับบางคนเกิดมาเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ บางคนเกิดมามีแต่อยากได้อยากดี พอบุญกรรมแต่งมามันบ่คือกัน ลูกเลี้ยงได้แต่ตัว หัวใจเลี้ยงบ่ได้ อย่าเอาลูกไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้ดอก สวัสดีจ้า เห็นอันหยังเด็ดๆกันบ่คะ มื้อนี้นะ อยู่บ้านค่ายศาลเจ้าแม่หลักเมือง ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะกราบไหว้ได้จ้า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่บ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะหนึ่งวันกับอีกการทำงานนะ แวะไปกราบไหว้แบบด่วนๆเลยนะคะ กลับมาถึงห้องแล้วก็มาจัดแจงนะมื้อนี้มีของขวัญเพียบและเป็นอีกมื้อหนึ่งที่เป็นมื้อพิเศษพิเศษของเราเองนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ บอกเลยว่าพอดีเป๊ะเลยนะคะ อันนี้นะเป็นถาดรองนึ่งนะ ปกติสิใส่ซึ่งนะ อันนี้เป็นแบบใหม่นะ ราคาหลักสิบนะ บอกเลยว่าใส่ดีมากๆ สั่งมานี่คืออันที่สองแล้วนะ อันแรกส่งกลับบ้านไปนะ อันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ ใส่ง่ายผู้ใดสนใจถาดหนึ่งนี่นะ
ถ้า
เขาไปเบิ่งในแอปสีสมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะมาซักผ้าก่อน มื้อนี้เขามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ โดยการซักด้วยผ้าอัตโนมือนะคะ <laughs> บ่มีการนะคะเอาไปซักร้านหรือเครื่องซักผ้านะ ซักเองนะ เพราะว่าซักบ่หลาย หลังจากเก็บกวาดห้องซักผ้าเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาทำพะโล้กันนะคะ เห็นกำลังฮิตกันมากๆเลย นอนไถฟีดไปพ้อไข่พะโล้พี่เอสุภชัยมาตะกินบักแต่ก่อนนี่บ่มักเมนูพะโล้นะคะบ่มักบ่มักค่ะจนตัวเองได้มาเป็นแม่ค้าขายขาหมูพะโล้นะก็เลยติดอ่อนตอนตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะตามเครื่องเทศของเฮาลงไปนะสามเกลอนะคะตามด้วยไม้ยังอะไม้หอมนะคะ แล้วก็ผงพะโล้นะคะเราจะนำลงไปผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยนะคะอย่าไหม้เด้อให้หอมนะคะจะใส่ผงพะโล้เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงเติมน้ำนิดหน่อยเพื่อจะละลายน้ำตาลนะคะเคี่ยวน้ำตาลนะคะให้เป็นสีใหม่ๆเกรียมๆเป็นคาราเมลนะคะ มื้อนี้จะบ่ใส่ซีอิ๊วดำนะจะใช้สีจากน้ำตาลเคี่ยวไปจนน้ำตาลเนืดเลยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะใส่ขาหมูลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้มันแบบสีออกแบบกรอบๆนุ่มๆนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำซุปก็ได้น้ำเปล่าก็ได้นะให้มันถ่วมขาหมูของเฮานะคะมื้อนี้เฮ็ดแค่สี่ขานะมื้อนี้ได้ขาหมูที่เขาหั่นมาแล้วนะบ่ได้ต้มเป็นขาใหญ่เด้อค่ะ แบบนี้มันจะเปื่อยง่ายกว่ากันนะ ปกติจะซื้อใส่ตู้เย็นไว้เอามาเป็นสดๆเลยแล้วก็จะมาต้มเปื่อยไว้แล้วก็อัดแข็งเลยนะคะโลเดือดได้ทีเขาจะใส่ผงนัวของเฮาลงไปที่ขาดบ่ได้ซอสหอยนะแล้วก็ซอสฝาเขียวนะใส่ลงไปก่อนหลังจากนั้นเราก็จะต้มใส่ผักกาดดองด้วยนะบอกเลยว่าเคล็ดลับที่เอาผักกาดดองมาต้มแบบนี้อร่อยมากๆเลย
พอพะโล้
มันเข้ากันมากๆผักกาดดองต้องล้างสักห้าหกน้ำเลยนะหรือไผจะต้มให้มันแบบจืดๆก่อนนะหลังจากนั้นเราจะใส่ไข่ลงไปผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ ใส่ไข่ต้มยางมะตูมลงไปนะคะแล้วก็ต้มต่อไปจนเปื่อยตักเสิร์ฟนะคะเป็นจังไดคะต้มขาหมูพะโล้ต้มผักกาดดองของเรานะมันจะรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะเปียยุ่ยดีมากๆเลยมาได้จ้ามากินข้าวนำกัน